แล้วเส้นทางที่นักพยากรณ์อากาศคาดการณ์กันไว้ คือมันจะตรงมาที่ภาคอีสานของไทย แต่พอถึงเวลาจริงในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มของวันที่ หก พฤศจิกายน พายุมันยังคงความรุนแรงอยู่กลางทะเล แล้วพอถึงเวลาตีสี่ของวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน มันก็พุ่งเข้าใส่เมืองสตึงเตรงของกัมพูชาแบบเต็มๆ เมืองสตึงเตรงนี่เป็นเมืองที่อยู่ทางตอนเหนือ
ซึ่งก่อนหน้านี้เห็นพูดว่าพายุจะเข้าไทยและไทยจะโดน ซึ่งขณะนี้พายุช่างเลือกเป้าได้ตรงจุดอยู่ๆ คันแมกีก็ถล่มเขมรอย่างหนักแบบที่บางคนไม่ทันได้ตั้งตัว กลายเป็นจุดศูนย์รวมพายุมาเจอสี น้องสาวของฮุนเซนได้ทำการแก้เคล็ดด้วยการโยนจระเข้ลงไปในสระน้ำเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ ซึ่งสระน้ำดังกล่าวที่นำจระเข้ไปปล่อยอยู่บริเวณนครวัดแหล่งท่องเที่ยวและโบราณสถานชื่อดังของกัมพูชา ไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนว่าปล่อยไปกี่ตัว แต่คาดว่าไม่น่าจะใช่ตัวเดียวอย่างแน่นอน
แค่ไม่กี่วินาทีแต่พังพินาศย่อยยับเลยฮะ แล้วไอ้ตัวลูกไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีรายงานระบุแน่ชัดนะครับว่าเกิดจากอะไร แต่ว่าพายุหมุนที่มีลักษณะคล้ายกับทอร์นาโดครั้งนี้ ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณเกือบเกือบสามทุ่มนะครับตามเวลาท้องถิ่นคืนวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทีมข่าวของเราพยายามจะไล่ตรวจสอบสื่อหลักของเขมรนะครับว่ามีการรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมปรากฏพนมเปญโพสต์ก็ไม่รายงาน
ค่ะ
คแมไทมส์ก็ไม่รายงานแต่ว่าสื่อออนไลน์ที่จับตาเกี่ยวกับสถานการณ์ภัยพิบัติเนี่ยหลาย
พูดไหม เหรอทำไม
account ด้วยกันรายงานตรงกันและข้อมูลก็ตรงกันนะครับว่าเหตุการณ์พายุหมุนครั้งนี้เกิดในพื้นที่เขตที่มีชื่อว่าปูเซนเจ อยู่ใจกลางกรุงพนมเปญเลย ไม่มีคำชี้แจงยืนยันออกมาจากทางการกัมพูชานะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเสียหายมากมายขนาดไหน ไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนจุดนี้คือบริเวณตระโลตระโลกเบิกตำบลเสนโคกอำเภอเสนโคกของกรุงพนมเปญครับเป็นชุมชนแออัดขนาดใหญ่กลางกรุงเลยแล้วไฟเนี่ยโหมไหม้อย่างรุนแรงลุกลามไปยังบ้านเรือนหลังอื่นๆมองจากจุดนี้ไปไม่ต่างจากทะเลเพลิงเลยนะครับบ้านเรือนส่วนใหญ่สร้างด้วยไม้แบบง่ายๆไม่ได้มาตรฐานไม่มีการดูแลระบบเรื่องของไฟฟ้าประปาที่มันปลอดภัยสุดท้ายมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นแล้วก็ไม่มีรายงานยืนยันนะครับว่าสามารถควบคุมไฟได้แล้วหรือยังเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานี้เองแล้วเราก็เห็นใจนะว่าในจังหวะที่ประชาชนเนี่ยยังคงแสดงความสะใจกับอุทกภัยบ้านเราสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านเขามันก็ชี้ชัดว่ารัฐบาลก็ไม่ได้ดูแลประชาชนดีไปกว่าครอบครัวของตัวเองด้วยซ้ำแสดงความเห็นใจและขอให้เขาเนี่ยเสียหายจากเหตุการณ์นี้ให้น้อยที่สุดขอให้รัฐบาลที่เขารักนักรักหนาเยียวยาเขาให้ดีที่สุดก็แล้วกันเขาจะได้รู้จักคำว่าความเห็นใจเพื่อนมนุษย์เนี่ยเป็นยังไงฮะ